สวัสดีเจ้ามาวันนี้เขาเป็นอย่างกินเอ้ยดู โอ้ครัวเนาะ โอ้ผัดเบาๆไอ้ นี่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  วันนี้เขาแปลงน้ำยาอย่าง
น้ำยาปลา
เอ่อน้ำยากะทิเจ้า
อ่า
เนาะ ใส่ลูกชิ้นปลาหอมๆใส่ก้อนเลือดหม้อลำลำหม้อ ใหญ่เหมือนเดิมเลย
ก็ว่าได้ เครื่องในได้ที่ละ
นี่ ได้อย่างที่ได้ที่แล้วเนาะไอเอาใส่นี่เลยเจ้าได้ที่แล้วไอเอาใส่นี่เลย
ได้ที่แล้ว มา
อ่าใส่แล้วเดี๋ยวเอาน้ำในขั้นก็ตักเนื้อฮ้อนนะ เออลืมเอากะทิเข้าสาดในขั้นกำ
อ่า
มาตันละอ้วน
เอาเอาตอนนี้กูบอก
เออได้อยู่อ่ะจุดจุดจุดเล่ากะทิเข้าใส่
ให้อยู่อ่ะ
เออฮะผิดพลาดทางเทคนิค เออใส่หมดนั่นเลย
เอาหมดกล่องนี้เหรอ
อืม นะ แต่ที่ก็ใส่ไปแล้วนักแล้ว ใส่ไปเลยแล้วเดี๋ยวเออมีให้เหมือนกล่อง ผัดหน่อย อ่าเพื่อความหอม บุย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 หอมตุ้ยเลย วันนี้แบบได้เนี่ยเนื้อแบบละเนียนละเอียดเนาะเนี่ยหมอกลำพอหายพอดีละเนาะเนื้อเข้มๆข้นๆ
ใช่
หมอกมันเดือดปุดๆนะเดี๋ยวเอาขึ้นละ
เรามันแตกมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
หอมหอม เหมาะขนาด อืม
อ่า
หอมลำหมอตอนนี้ครัวห้อง ปิดประตูไว้เพราะลมวันนี้ลมแรงเนาะวันนี้ข้างนอกอากาศ อากาศหนาวเนาะลมแรงมาก
บรรยากาศดีช่วงนี้เข้ามาสู่หน้าหนาวเต็มตัวละ
น่าทานสุดๆ
ระหว่าง
นี่ไม่ย้อนแสง
ล้างถ้วยรอ
เหมาะ สีดูน่ากินมาก มาเราคุณแฟน ล้างถ้วยแหมแล้วเจ้า ไหน น่ากินไหม
อืมล้างไปทำไป
เป็นไงบ้างนี่ไงทำกับข้าวเก่ง
โอ้ได้กินของลำทุกวันน่ะ
อืม เฮ้ย มาค่ะ เดือดละ ปุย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  อืม ตุ้ยคนละตักตักขึ้นได้ละอ้วน
ให้เราบอก
ได้ละได้ละหอมละ ฟุ้งฟุ้งยุยยุยนั่นเลยนะอ่า เอาขึ้นเลยมันจะไหม้ก้น อ่าเทเข้าใส่เลยเจ้า อืม โอ้ยสีโอ้ยเบาๆอ้ายเบาๆกระเด็นเจ้า นี่แหละเสร็จแล้ว
อ่า
ตัวเอาน้ำให้เดี๋ยวเอาน้ำให้เข้าใส่อ่า
เข้มข้นสุดๆเลย
ก่อยเนื้อฮ้อนนะ อืม อืม อืมน้ำเดือดปุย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  โอเค หอมทั่วเลย อืม เอาลูกชิ้นป่าเข้าใส่เลยไอ้เหย
อยู่ไหน
นั่นเหรอฮะหน้าตัวฮะ ลูกชิ้นปลาค่อยๆนะฮ้อนนะกระเด็นเนอะอ่ะอ่ะเทค่อยเทลงไปเลยอ้วนถ้วยเปื้อนไม่เป็นไร ค่อยๆเทอ่า ถ้าบางอันมันจะกระเด็นดิดใส่ตัวเนี้ย
อ่ะ
นี่โอ้ลูกชิ้นปลาหม้อใหญ่ ชิ้นปลาช่ำๆเลยเห็นก็ ว้าว Amazing น่าทานไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย ว้าว อ่าเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้มันเยอะเกินนะเราก็เลยตักออกเพราะว่าน้องฟูเต็มหม้อเลยค่ะ เนาะฟูเกินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะตักค่ะคุณพี่
อืม
น่าทานไหมคะ
อุ้ย
มีเลือดก้อนด้วย
คล้ายๆคล้ายๆอะไรไม่รู้เนี่ย
ไหน ไข่เค็มคู่พ่นเอ้ยไข่พ่นคู่เค็มเอ้ย ถูกแล้วฮะ
อืมขอเลยห้าหน่วยเน้นๆมันจะเข้มข้นก็ต้องข้างหลัง
อืม จริงๆถ้าคนกว่านี้ต้องมีอกไก่ด้วย
ใช่ไหม
ใช่อกไก่
โอ้แค่นี้ก็อร่อยละ
น่าหอมอร่อย
ฟังกูละ
โอ้โอ้โอ้ไปตักนะเปลือง
<laughs> โอ้ ของลำหนอ
อืม ของหม้อ นัว
เอ้ย
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ ดูนะโอ้โห แซ่บๆเลยจ้าเจ้านี่เครื่องเคียงเบาๆ มีพริก มีถั่วเฮียเออตำแตงลูกไหนมาหมู อืม ความสวยงามนะคะ มา มาทานกันเจ้า มาเนอะ มาเจ้าขนมเส้นเจ้าอุ้ยดู ใหญ่ๆช่ำๆมาเลยเนอะกินข้าวด้วยกัน เจ้าใส่ ใส่ผักก่อน โอ้ มาถั่วอีแน่ อืม
มันก็ตำมาแต่ยังไม่ได้กินเลย
นี่ หม้อขนาดกินกันนะกันนะเจ้า เอาเหรอ โอ้ เส้นอุยุอันเนี้ย อืม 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 อืมเหมาะเนาะ อืม อืม ลูกชิ้นปลาคำใหญ่ๆ ครบแห้งนะฮ้อน อืม อร่อย เหมาะเหมาะ เนาะ จับพอดี
ตัดไปเดี๋ยว
อืม ไข่มักเลือด เลือดก้อน อืม หอม <laughs> อืม ลำขนาดเจ้า อืม อร่อย อืม เจ้าตังมากขนมเส้น มันเหมาะมันนัว อืม อืม
ลมดีขนาดนั้น
แซ่บๆอืม เหมาะ อ่ะ ยามเที่ยงแล้วกินข้าวด้วยกันนะเจ้า อืม อืม ใส่โหระพานิดหน่อย โหระพา เนาะ อร่อยจุงเบยเลย แซ่บๆทำเองกินเองนะจ๊ะ เนาะหม้อมาเล่นกินสามคน <laughs> อืม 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 กินมันต้องกินแบบสะใจอย่างนี้เจ้า อืม อืม งั้นขอตัวไปกินก่อนแล้วเจ้า บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า